ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับ bifacial module ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ปกติซื้อแยกซื้อปลีกนี่ก็ถูกแล้วนะครับโอ้โหพอเจอซื้อยกเลทอย่างนี้ยิ่งถูกหนักเข้าไปอีกครับ เราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าครับ ถ้าเจอใครขายถูกกว่าบอกด้วยครับผมจะไปซื้อด้วย <laughs> สวยงามวางต่ำเลยต่ำเลย ต่ำลงต่ำลง bifacial หมายถึงรับแสงสองด้านนะครับผลิตแสงสองอาทิตย์ผลิตพลังงานได้สองด้าน วันนี้หกพาเลทครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หก แผงนะครับ โซล่าแม็กครับ ผู้จัดการยืนยิ้มเลยครับเนี่ยครับ ไม่ได้เจอกันนานสวยๆฮะ
แถมไหมมีแถมไหม ไม่มีแถมหรอก
แถมในแพ็คแล้วครับ <laughs> ได้แถมของ
แถมกล่องแล้วใช่ไหม แถมกล่องแล้ว
ครับ
ขายถูกก็แถมกล่อง
สวยงามครับฮะ เอาเอาจะตักเลยเหรอได้สิเอาเอาฝาลงก่อนเอาฝาลง หกพาเลทครับจัดเต็ม นิ่มๆอย่างนี้เลย กระจกผมเนอะ <laughs> โดนกระจกแล้ว มีสิ่งใดให้ผมรับใช้ครับ
มาแผ่นละ มาแผ่นลาน
ใช่สองพันต้นต้น
สองพันต้นต้นยกเลท
ห้าร้อยห้าสิบบาทใช่ครับ
ห้าร้อยสิบบาท
ใช่ใช่ครับห้าร้อยห้าสิบบาทนี่สองพันห้าสองพันหกเอง
ประมาณสองพันหกไปรับเอง
ใช่ ใช่ครับใช่ โอ้ตักกันเข้ามาคอมเมนต์เลยครับ โซลาร์แม็กครับเต็มที่เลยพลังงานฟรีพลังงานสะอาด ราคาถูกขนาดนี้นะครับพลังงานฟรีขนาดนี้พลังงานสะอาดขนาดนี้นะครับเลือกมอบเป็นของขวัญให้กับครัวเรือน หรือโรงงานได้เลยนะครับมาเต็มหลังคาเลยครับ นะครับก็เป็นพลังงานที่มาช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ รายเหลือก็จะเพิ่มมากขึ้นนะดีต่อใจเหลือเกิน สนใจอยากได้มีไว้เป็นของตัวเองสะกิดมาได้เลยครับศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ช่างหนึ่งบุรีรัมย์ เลทสุดท้ายครับเรียบร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบหกแผงห้าร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับโรงงานแล้วสบายๆสไลด์ขวาก่อนเนอะ เรียบร้อยครับสวยงามหยดย้อย มองหาแผงโซล่าเซลล์ คุณภาพดีราคาประหยัด โทรด่วนเลย นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ ให้เสียงภาษาไทยโดยช่างหนึ่งบุรีรัมย์